เย่เย่หมู่เจ้า ฮัลโหลฮัลโหลอีกรอบ กำลังเก็บของเตรียมกลับบ้าน ลงไปเก็บหมากเอ่อซาเตนหรือลักเกาลักเนาะได้ประมาณครึ่งชั่วโมงฝนตกลงมา ตกลงมาตกลงมา เก็บของแล้วเรียบร้อยเพราะว่าแดดออกหมู่เจ้าโอ้ยดีใจ จะเลาะป่าหาเห็ดเนี่ยจักหน่อย กับคุณสามี
Regarde, il n'y a personne qui ramasse les cerises.
อ๋ออันนี้คือต้นเชอรี่นางว่าต้นเชอรี่เนาะบ่มีไผเก็บกินเลยหมู่เจ้า
Regarde.
กะเฮ็ดจังได คุณสามีจะพาเข้าป่า ซาเตนหรือเกาลัก หลายหลายหมู่เจ้าเอ้ยหานาสะออนเด้ แดดออกน้อยหนึ่ง คุณผัวก็เลยว่าเจ้าอยากไปเลาะป่าหาเห็ดบอกเพิ่นว่าก่อนกลับเพิ่นว่าที่แรกก็ว่าสิพากันกลับแล้วหมู่เจ้าเก็บของเก็บของเรียบร้อย ไปก็ไปว่ะ อะหยังป้าป๋า อืมเนาะนี่ รายได้มี ที่เห็นด้านหน้านี่เนาะหมู่เจ้า มีแต่ป่าซาเตน หรือป่าเกาลัก ผัวข่อยเห็นเห็ดดอกหนึ่งแต่บ่ฮู้มันคือเห็ด หยัง
Il est tout nouveau.
Ça se mange ou pas?
Ouais.
Euh, attends, attends, papa, tu peux me passer le, le couteau?
Oui.
S'il te plaît.
Il y en a deux.
Ouais, il y en a trois même, hein. บ่ฮู้ว่ามันคือเห็ดอีหยัง
Attends. C'est quoi dessous?
ฮะ Attends, hein, regarde, papa. On montre à ton père? Mais moi, je trouve que ça, ça mange, hein, ลูก
C'est la mousse dessous.
Non, y a, je sais pas. บ่ฮู้ Celui-là, il est ouvert, papa. Regarde, regarde.
Non, c'est de la mer. Ah, laisse tomber, viens.
Ça se mange pas?
Laisse tomber.
Pourquoi?
Parce que je suis pas sûr. Et là, comme ça, il y en a des milliers dans
Regarde, papa. อู้บ่ฮู้ว่ากินได้บ่ได้หมู่เจ้าอู้
Non, mais viens, il y en a plein, plein, plein.
Regarde, regarde หมู่ เจ้า
Ouais, il y en a plein.
แต่ผัวข่อยว่าบ่มั่นใจเธอ ว่าเธอบ่มั่นใจ
Il y en a des kilos, des kilos.
อ๋อ มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยกินได้บ่นี่หือ
Allez, viens.
Attends, c'est trop gros là.
Allez, viens, on connaît pas, nous, tout ça. ça.
โอ้หมู่เจ้าเอ้ยหังกำลังขึ้น นี่นะนี่ผัวข่อยบอกว่าบ่มั่นใจก็เลยบ่ให้ข่อยเก็บ โอ้ยเสียดายผัวข่อยบอกว่าหันเขาไปอีกนะหันได้เป็นสิบกิโลเพิ่นว่าหลายหลายเพิ่นเห็นเพิ่นย่างเลาะมือก่อนเพิ่นว่า
Et là, c'est rien, là.
มือมาหอด แต่เสียดายหมู่เจ้าเราบ่ให้ข่อยเก็บ เพราะว่าเพิ่นบอกว่า อันเพิ่นบ่มั่นใจว่ากินได้เนาะว่าเป็นเห็ดเบื่อหรือเห็ดกินได้เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ฮู้จักทุกชนิด ข่อยยังฮักเจ้าอยู่ได้เพิ่นว่าข่อยยังบ่อยากให้เจ้าตายย้อนกินเห็ดเบื่อเพิ่นว่าผู้เจ้า ก็เลยโอ้ยเสียดายเสียดายโอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆขาก็ใหญ่ๆเดี๋ยวสิ ขากลับสิเก็บเอาจักดอกสองดอกไปให้อันร้านขายยาเขาเจ้าเบิ่งเนาะว่ามันกินได้หรือบ่ แบบนี้แล้วเที่ยวหน้าเฮาจังเก็บเนาะหมู่เจ้า เฮ้ย เบิ่งน้ำกัน ด้านล่าง หมู่เจ้าสิเลาะป่า อากาศแจ่มใสมื้อนี้ เพราะว่า ฝนหยุดตกเนาะฮะก็เห็นแสงแดดนิดๆ ซึ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นเห็ดกินได้แล้วก็แซ่บแซ่บเพิ่นว่าแบบนี้
Ouais. You been see already, no?
Oh, ouais, je pense, ouais.
Des girolles.
Ah ouais? Ouais, je pense j'en ai vu quelque part.
Ouais, trop bon ça.
เพิ่นบอกว่าอันเห็ดอันนี้นี่เพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่า
Problème, c'est que là, we get a lot of this. Hein?
เฮ้ยเพิ่นว่าเห็ดอันนี้นี่แซ่บ
Ah ouais, ouais, franchement, they sell really expensive before.
ไว้เขาขายกับแพงผ่อนเพิ่นว่าเห็ดอันนี้พ่นสุดท้ายหมู่เจ้าเขาว่าข่อยมาให้เห็ดแต่สุดท้ายเขาได้มักซาเตนอื้อทับเห็ดข่อยหมดแหละโอ้ย
Ouais. Ok, là, on va.
ทับเห็ดข่อยหมดแหละคือว่าหมู่เจ้าหาเห็ดก็ลำบากเนี่ยอยู่เพราะว่ามันเนาะอย่างที่เห็นนี่นะใบไม้ก็หลายหลายแล้วก็ที่สำคัญก็สีเดียวกันกับเห็ดเนี่ยเนี่ยหมากซาเต้นจะแม่นมันหลายหมู่เจ้าเอ้ยสะออนเด้อยังใหม่ๆเลยนี่นะเพิ่งจะลวกใหม่ๆพวกข่อยน่ะย่างมาในนี้นี่ย่างมาในนี้เลยนี่แต่บ่เห็น <laughs> แต่เพิ่นบ่เห็นที่เพิ่นบอกว่าเห็ดอันนี้มันแซ่บเพิ่นว่าแซ่บแซ่บเพิ่นว่าราคาก็แพงพร้อมเพิ่นว่าเดี๋ยวเก็บก่อนสามีทั้งดอกดอกเถาและดอกหนุ่มเนาะโอ้ยอยากเถาแน่เลยบ่แม่นว่าเถาย้อนเวลาหมู่เจ้าเถาย้อนฝนตกลิ้นดอกนี้เด้เก็บเห็ดกันเด้อหมู่เจ้าเห็ดเมืองฝรั่งจักแม่นเห็ดพี่สังเอาโลดเนาะเห็นอีกดอกหนึ่งอยู่นี่คนอยู่เมืองนอกเขาเจ้ารู้จักเห็ดกันก็หลายหลายได้คนบ้านเฮาก็ได้แต่ข้อยน่ะข้อยบ่ค่อยรู้จักรู้จักจริงๆก็มีแค่พวกเห็ดเผิ่งแล้วก็เห็ดสีส้มนี้แล้วก็เห็ดดอกเหลืองๆอันสีส้มๆดอกสีน้ำตาลเนาะขาสีเหลืองดอกสีน้ำตาลแค่นั้นที่รู้จักมีอยู่สามอย่างที่เหลือข้อยก็บ่รู้จักดอกหมู่เจ้าอันนี้นี่กำลังขึ้นอันเดียวกันตัวเนาะเจ้าเห็นความแตกต่างอยู่บ่ค่อยว่าอันเดียวกันอยู่นี่มันยังสาวกับมันยังมันแก่กับมันสาว เห็นหมากซาเต้นกล้องจุนพูนอยู่แนวนี้ข่อยก็อยากเก็บหมู่เจ้าเอ้ย พอเห็นเห็ดแน่ข่อยก็อยากหาเห็ดบาดนี้เอ้า จะเหม็นสะอาด เนี่ยกล้องจุนพูนอยู่นี่มีแต่หมากซาเต้นหมดเลยนี่ เอาข่อยตัดสินใจหาเห็ดก่อน เราเบิ่งเห็ดก่อนหมู่เจ้า อ๋อไปหาเห็ดประเทศหน่วยบักใหญ่หนึ่งเอาเก็บซะก่อน จะแม่นเนาะลายใจกระเดาะ บ่มีความมั่นคงเลย T'as trouvé quelque chose? ตาเถาข่อยน่ะบ่เห็นหยังนำหมู่ดอกหมู่เจ้าเอ้ย ที่สำคัญเนาะผัวข่อย J'en ai trouvé quelques-unes, oui.
Les girolles?
อุ๊ย ที่สำคัญผัวข่อยเราเป็นคนตาบอดสีหมู่เจ้า เห็นถูกสีเป็นสีเดียวกันหมด นอกจากอย่างเช่นสีส้มสีแดงสีเขียวสีฟ้าที่มันแจ่มมาเลียล้อจังเห็นความแตกต่างอยู่น้อยหนึ่ง เมียเว้านู่นงามเมียเว้านี่งามผัวข่อยน่ะ บ่ค่อยเห็นสีสันจริงจังเพิ่นว่าข่อยเห็นความงามบ่ได้บ่สู้เจ้าบ่ได้ดอกเพิ่นว่า เพราะว่าข่อยบอกว่าเข้าป่านะจะแม่น จะแม่นงามว่าใบไม้มัน มันกำลังเริ่มเปลี่ยนสีเพิ่นว่าข่อยบ่เห็นดอกเพิ่นอื้อหมู่เจ้ากำลังออกกำลังออก กำลังออกอู้กำลังงามเลย เนี่ยเนี่ยกำลังงามเลยกำลังงามเลย โอ้ยข่อยก็บ่อยากเมื่อกับมื้อนี้แหละเนาะบ้านนี้โอ้ยเสียดายเด้ มันสิมันสิเที่ยงพอแห้งแล้วสิได้กลับบ้านแล้วหมู่เจ้าเอ้ยเสียดายเด้แดดกำลังมาออกให้มื้อนี้นี่ โอ้ยข่อยอยากหาเห็ดต่อ ข่อยอยากหาเห็ดต่อแต่อันนี้ข่อยบ่รู้ว่ามันเป็นเห็ดกินได้หรือบ่ บ่อันนี้คือเห็ดเบื่อ เบื่อหรือบ่เบื่อข่อยก็บ่รู้ถ้าข่อยบ่รู้จักข่อยก็บ่เก็บเท่านั้นล่ะ โอ้ย ยังรอกป่า คิดฮอดบ้านเฮาเด้เนาะหมู่เจ้าเนาะมาหาเลาะหาเห็ดแนวนี้เนาะ บ้านเฮายามเห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดไข่โอ้ยอยากเลาะเด้ เอออันเห็ดที่ข่อยว่าว่าสมๆที่ข่อยเลาะนี่ก็คือเรื่องของเรื่องอัน รสชาติมันคล้ายๆกับเห็ดไข่เลยข่อยก็มักเอาไปป่นใส่กุ้งเนาะหมู่เจ้าแซ่บแซ่บป่นเห็ดใส่กุ้ง ว่าสิบ่เก็บก็เก็บอีกแล้วได้หมู่เจ้าเอ้ย มันเลียวเห็นนะมันอดบ่ได้ หมากอันซาเต้นข่อยนี่ก็ว่าสิบ่เก็บข่อยก็อดบ่ได้เลียวเห็นเฮ้ย เลียวเห็นแล้วมันบ่ได้แกะเรื่องของเรื่องก็เลยก้มเก็บแหน่ว่ะบ่เสียเวลาปานใด จะแม่นศาสตร์หมู่เจ้า เขามาในป่าหาเห็ดก็มีเฮือนคน เลาะป่าเลาะไปเลาะมาเพราะว่า มาโผล่อยู่หน้าบ้านคนหมู่เจ้าเฮือนหลังน้อยๆหลังหนึ่ง คือสิแม่นบ้านพักต่างอากาศเขา เขาเฮ็ดป่าไว้เนาะหมู่เจ้ามา เขาออกมาพักผ่อนปีละครั้งสองครั้งอย่างมาก เนี่ยบ้านหลังน้อยๆดอก ผัวว่าขี้ข้านอ้อมมาสัญญางลัดป่าเฮือนเขาเจ้านี่แหละพ่อ อืม สะสมองชูปลาเขาก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดอันนี้กินหรือบ่แต่ผัวเขาบอกว่าบ่หมู่เจ้า เฮ็ดเบื่อเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ข้อยเก็บ เมื่อยละเมื่อยละ ย่างไปย่างมาเลาะมาผัดไปหอดเฮือนเขาเจ้าแล้วกาไปไปเวียงแต่ซอก จีอู้สมางามแท้
Oh, c'est une girolle. Ah, c'est ça qu'on cherche.
เลือกาเลือกา เลือกาเลือกาแดงอย่าตัว
C'est ceux-là, c'est ceux-là.
พวกเขาบ่ได้เห็นนางเจ้าเหยียบหมดแล้วหมุนหมดแล้ว
C'est ceux-là.
หมุนหมดแล้ว
Attends, mets le téléphone sur moi là.
<laughs> เพิ่นบอกว่า
Heureusement que je les ai vus, hein.
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเอามาเพิ่นว่าเด้อเพิ่นว่าข่อยได้เป็นคนเห็นเพิ่นว่าข่อยได้เป็นคนเห็นเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หนาหมู่เจ้าผัวข่อย อืมนี่นะอู้มันขึ้นหมู่เจ้าขึ้นก่อนหน้านี้นะมันเน่าหลายหลาย
Ah, c'est la pure girolle. Regarde comme elle est belle.
เออ เออเพิ่นว่าเฮ็ดที่แพงที่สุดแล้วก็แซ่บที่สุดเพิ่นว่าได้ ผัวข่อยอยากได้หนาข่อยเป็นผู้เห็นเด้อเพิ่นว่า โอ้ยเนาะ ย่างเลาะป่าลัดไปลัดมาพอมาพอเฮือนเจ้าเอิ้นเขาเจ้าหมู่เจ้าเอ้ย สงสัยเขาเจ้าเฮ็ดไว้บ้านพักตากอากาศเนาะมาปีละครั้งสองครั้งสิคล้ายๆเฮานี่แหละหมู่เจ้า อยู่ในกลางป่าเรียนล้อได้เฮือนเขาเจ้านี่ก็ได้เดี๋ยว สิอ้อยให้เบิ่งหน่อยจักหน่อย เนี่ยกลางป่าเลย กลัวว่าบ่อยากบ่อยากเลี้ยวลงไปไกลเพิ่นว่าเดี๋ยวเอิ้นไปใส่ซะก่อนเพิ่นก็ถามว่ามีคนบอกเพิ่นว่าขอผ่านได้เด้อเพิ่นว่า ตามมารยาทเนาะ อย่างนั้นก็ป่ะ
Ouais, faut chercher, hein.
มันอยู่มันอยู่ใต้พุ่มอันนี้หมู่เจ้า มันอยู่ แล้วค่อยสิลงจังไดหมู่เจ้าเบิ่งก็ดู เอ้ามีฮอดสาหวายน้ำ ผู้ใดผัดมาสร้างสาหวายน้ำไว้ในป่าหมู่เจ้า โอเคบ๊ายบายหมู่เจ้าเดี๋ยวข่อยสิลงแหละจ้ะข่อยสิลงแบบใดเนี่ยข่อยสิทลายลงประมาณนี้เอาว่าพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อหมู่เจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ข่อยหน่อยเด้อกลับมาแล้วกลับมาแล้ว เฮ็ดที่ไปหาได้มาเนาะหมู่เจ้ามาฮอดเฮือนแล้ว ส่วนหมากซาเตนเนี่ยเก็บได้ประมาณหนึ่งกิโล ส่วนเห็ดอันนี้ผัวข่อยบอกว่าที่แรกมันคือเห็ดตีนหมูสุดท้ายเห็ดกินบ่ได้เนาะหมู่เจ้า